บกกอกค่ะบกกอกยามแล้ง เก็บมาตะหน้าเพิ่นพูนต้นพุ่นค่ะ เพิ่นเป็นยามแล้ง อันนี้ก็เป็นเขตแดนที่ติดกันกับ ทักฝั่งตะวันออกกับฟาร์มฮักใบบุญนะคะ ตะกี้ก็เป็นนาเจ้าของนี่ล่ะอีพ่ออีแม่เพิ่นนาหลายเพิ่นดูแลบ่ไหวเพิ่นก็เลยขายว่าซั่น ซ้ายมือมานี่ก็อ้อมมาทางนี้ก็สิเป็นของฟาร์มฮักใบบุญนะคะ สีสิต่างกันเลยเนาะ สิมีต้นไม้มีน้ำ มีสีเขียวเนาะอุดมสมบูรณ์ต่างกัน นี่ละค่ะการจัดระบบ พื้นที่ให้เป็นตามหลักของโคกหนองนา มีโคก มีน้ำ มีนา ฝากไว้ให้คิดค่ะ โคกหนองนาหยุดแล้ง หยุดท่วม สวัสดีค่ะ